วันนี้จะไปไหนครับบอส เก็บทองมาตั้งแต่สิบแปด เก็บทองตั้งแต่สิบแปดมีลูกสิบเก้าชีวิตนี้ไม่ต้องเสียดายอะไรเลย เสียดายอยู่ แต่มันผ่านมาแล้วก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี เสียดายอยู่ แต่เพิ่งได้ใช้ชีวิตแบบมวนๆแต่เพิ่งได้ใช้ชีวิตมวนๆนี่แหละปีนี้แหละ
เสร็จแล้วค่ะ
ปีเมื่อกี้นี่แหละ แต่ก่อนก็เลี้ยงแต่ลูกเนาะอยู่แต่บ้านเนาะหาแต่เงินเนาะ เนาะนี่ แต่คนฟังคนเราอีสานเลยเนาะตลอดนี่ ถ้ามาฟังกลางคือตอนนั้นหาแค่หาแต่ตังค์อ่ะ เออหาแต่ตังค์อ่ะไม่ไปไหนเลยอ่ะ ไม่บอกให้เออ ไม่ไปไหนเลยอ่ะตอนอายุเด็กๆอ่ะ เนี่ย เรามาเสียบริสุทธิ์ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะอะไรสิเนี่ย มีอะไรน่าเสียดาย เราเสียดายที่เราแบบว่า ยังไม่เคยกินงู ไม่เคยกินเขียดกินกบ แต่ว่าเรากินปลาไหลปลาดุกแล้วเนาะ
เออบอสกินปลาดุกแล้ว
ปลาดุกกินแล้วเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ขายปลาดุก
ดุกร้าย
คอแดงมาแพ้พี่น้องแพ้ โอ้ยคนดูดข้อเขาเขาดูมองนี่หรอกค่ะเขาดูมองนี่เวลาเขาดูข้อกันนะเขาดูมองนี่มองนี่มันดูว่าเขามันกระดูก
เดี๋ยวก็หาย
หรือว่าจะโดนดูดคอที่แพ้นะ <laughs> โดนแอบดูดคอที่แพ้หรือเปล่านะ ออกข้าวอีกวันนี้เงินเอาออกมาอีก หมดขึ้นไหมหมดตะกร้าขึ้นไหมครับยาดมหมดขึ้นไหมเอ่ย ขออนุญาตปักหมุดให้นะครับบึ๊บ บึ๊บ ขึ้นได้แล้วนะครับ แผนกท่วง เขาเรียกว่าเพครับคนเพ ถ้าเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่เรียนจะรู้ว่าเป็นแบบนี้ตลอดอยู่แล้ว ที่เป็นอยู่ว่าเศร้า แสดงที่ไหนวันนี้โคราชครับ เอ่อวันนี้ที่อำเภอเมืองโคราชร้านโฟพนคร
คนเยอะมาก
หรอ เริ่มมาหรอ
เต็มแล้ว
เห็นไหมล่ะ โคตรเบื่อความดังของตัวเองเลยว่ะ
อืม
เอาสิ เบื่อความดังของตัวเองโอ้ยดมฟินแหงดีกว่า
ได้เขาก็รู้ว่าได้
คนอะไรดังชิบหาย รอดีไหม เบื่อความดังของตัวเองว่ะเบื่อคนงานมันเยอะ หยุดจ้างได้ปะ มือกับงานเยอะ
รอแป๊บรอแป๊บ
หยุดจ้างดีรำคาญ รอแป๊บพรุ่งนี้
ก็
เงียบกริบ
พวกนี้เดี๋ยวมาไหลไหม เดี๋ยวนบเดี๋ยวไหว
จะ จ้างผมเธอะ
จ้างหน่อยครับเมื่อคืนผมพูดเล่นผมเอาเรตติ้ง เบื่อความดังของตัวเอง
ไม่ได้เป็นอย่างนี้อัน
อย่าครับ
ซุ่มศิลปินคนลูกแล้ว เอ๊บ้านล่ะ รถล่ะ
หยุดดี
ลงมือจ้า
มันพี่น้องเบื้องหลายๆเนาะ แล้วพี่น้องซื้ออย่าอย่าดมดีดี เนี่ยเราต้องมีรายการแบบ Talk of the Show แบบตลอดแต่หน้าตลอดนะแม่แบบว่า ตัดเน็ตพะนะ
แต่ก่อนเราก็
แต่ก่อนเรามีอย่างนี้เนาะ
ไลฟ์แต่หน้าตลอด
แล้วมาเราก็ เฝ้านั่นเฝ้านี่ โอเค ช่วง อย่างเร็ว
นี่ชีแนะ
แต่ก่อนเราจะมีบอด้าสกินแคร์
บอส ตะกี้เนาะแต่งกันมา เฮ้ยเบิดทุกอย่างนะพี่น้องยี่หลี อันสินค้าเป็นน้ำเป็นหลอดเป็นร้อนแต่ละหมองแต่ละบอล เบื่อความดังของตัวเองดมจะดมฟินแหงดีกว่า ดมฟินก่อน หน้าตาสดชื่นบอสนอนอิ่มไหม จริงๆไม่ไม่อิ่มหรอกแต่มันก็ต้องบูตตัวเองให้มันสนุก พรุ่งนี้อีกเยอะเลย คอยพี่ตะเยอะทุกมือล่ะบ่ไม่มาหน่อยบ่ไม่มาหน่อยจักเทีย
<laughs> จริง
เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเจ็ดสิบเก้าบาท กดทันก็ทันนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดเด้อ สินค้าส่งออกตอนนี้กำลังดังที่เกาหลีคนไทยในเกาหลีกำลังแบบว่า อ่า ใช้กันอยู่นะครับผม
นี่บอสมาดูข่าวแล้วค่ะ มาดูข่าวเร็วทีวีมาดูข่าวเร็วนี่ข่าวเยอะแยะมากมายเลยเร็ว
ข่าวอะไรนี่
ข่าวดังมาก
เอาอะไรนี่
ว้าย
โอ้ย
ว้ายข่าวดังมากข่าวดังออกทีวีด้วยฟินแห่งข่าวดังมากค่ะตายแล้วว้าย
จะออก ออกมาเลยเหรอ
หนึ่งโฆษณาเหรอ
ป้า เอซี่กับหัวบันนี่ เขาก็ไปจะดมยังไงแน่เป็นจะดมตีจะต้องหันไหม
โอ้ย
เอา เอามาอร่อยมามาอร่อยไหม ตะกี้แหม
เดี๋ยวมาอะไรมาอยู่ใส่ ดื่มน้ำหรือยังคะ บอส ดื่มน้ำหรือยังคะ
ยังหิวน้ำอยู่
กินน้ำไหมหิวนะหิวน้ำไหม
กินอยู่เอามากินหน่อยเร็ว
หิวหิวน้ำไหน
ต้องต้องให้เห็นในตู้เย็น
เอามากินแน่
หิวน้ำไหมคะ
เอาน้ำมากินแน่เย็นๆเด้อ
โอ้โอ้โอ้อ่ะนี่ค่ะเย็นชื่นใจค่ะ
โอ้ย
น้ำ
โอ้ยน้ำดื่ม
น้ำอร่อย
ทายอินทุกเวลามาก เอาดมก่อน เขาบอกว่าเขารอเอฟกระปุกใหญ่จริงๆแล้วกระปุกใหญ่เราไม่กล้าขายนะครับเพราะว่า มันใช้เวลาผลิตนานแล้วมันเปลืองสมุนไพร เปลี่ยนสมุนไพรไปหรอ เอาก่อนดีๆโชว์ชิ้นจ่ายยังไม่โชว์ยาแมนตี ยังมีโชว์ใหญ่ก็จัดให้เลยฟินแฮงฟินแฮงก็ย่าใส่ช่วงตลกก็ได้นะ เอาไปเล่นแต่ช่วงตลก
อืม
เล่นเนี่ยสินค้าของนะ
สินค้าผู้อื่นกับเหรียญน้ำแน่
อืม
เอาจริงๆนะแบบเอาใจสปอนเซอร์ในช่วงนั้น บอกตั้งแต่กระไดให้บอกครบ
ทำเป็นของที่ที่ระลึกก็ดีนะสันโอ้เนาะ
ปีใหม่เหรอ
แม่นิกกี้ชีเสือสวัสดีนะครับแม่ คิดหอดเด้อแม่เด้อ พักผ่อนหย่อนใจแน่ อย่าเครียดหลาย เป็นห่วงแต่ลูกชายบิ๊กพี่ยันฟิเดียตลอด เพลงฟินแฮงต้องเข้าแล้วพี่หน่องยังมาหัวท่านขอกำลังคิดอยู่ว่าเพลงฟินแฮง เพลงฟินแฮงไหม ใครร้องดี
เบนเมืองเส
แล้วก็เพลงฟินขับอีก
โอ้ย
โอ้
คิดไว้อยู่
เคยฟินแลนด์คาเฟ่ด้วยไหมล่ะ
แม่เพลงไปขับคือแบบ
เอาไว้เปิดตอนขึ้นฟอร์เหรอ
เอาก็เหมือนอันนั้นก็ยังดังเลยปวดหัวกินยาก็ไม่หายปวดตามร่างกายอืมอืมอืมยายังเข้าแต่วันนี้เพลงก็ดังอยู่ด้วยล่ะ
เออได
ไม่ว่าล่ะฮันลาอันนี้ฟินอะไรก็ว่าไปสิ
้
กดตรงนี้นะหน่อยแน่อย่าอย่ามองอย่ามองว่าของเราสันเวียนเนี่ย
โอเค วินหัวติดวันนี้
บินหัวทำอะไรก็ไม่หาย
ดมยาแล้วก็หาย
เออบินหัวดมยาพินแหงแล้วก็หาย ดมเข้าไป เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับรีบๆเลยเด้อพี่ๆเดี๋ยวผมจะ อ่ารีบเร่งผลิตอีกเพราะว่ากวนไม่ทันสำหรับล็อตต่อไปล็อตเมื่อกี้ขอโทษจริงๆว่าของมันขาด ของมันขาดแล้วแบบว่า หายไปประมาณเจ็ดถึงสิบวันก็รู้สึกขออภัยพี่น้องลูกค้าหลายๆอยู่ เจนนี่ร้องอาจจะดังนะท่าน ดมเตี้ยวะ ดมเตี้ยวไปปะ ดมไปใส่มีหมดละ
เจนนี่ไหน
เจนนี่โตเกียวเลย
ก็จะได้
โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดมาสั่นเดี๋ยวเพลงกันแดดมาก่อนมาสั่น เอา ระวังเลยนี่ โอ้ยสิกันแดดว่ากันแดดทอ มันอยู่ที่สมองสองมือนี่ดอกมันเขาเรียนระบอกโตเกียวคอนเสิร์ตหาทุ่มแล้ว
จบแล้ว
กันแดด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 แบนโซแบนโซแบนโซทำก่อนเลย พี่เล็กทำอันนี้ไหมเพลงกันแดดเพลงครีมกันแดดแบนโซครีมกันแดดที่ดีที่สุดในประเทศไทยครีมกันแดดแบนโซทาแล้วไม่กุ๊กกูทาแล้วไม่พึ่งบึ้งต้องกันแดดแบนโซแบนโซแบนโซหยุดดีหยุดดี อีกสิว่า ก็แม่ละเนาะกันแดดของแบนโซเป็นสปอนเซอร์ของโตเกียวมิวสิก ถ้าดีมีคุณภาพฉันมีเด้อแม่เอามาดู ฉันพกตลอดเด้อ แม่บอกล่ะ
ไหนจกออกมาสิจกจกมาสิ
จริงๆ ไหน อุ้ยแบนโซแบนโซโคลัน มีมีอยู่นี่ไง โกวีครีมกันแดดทาหน้าทาเลยนี่เลยแบนโซของเกาหลีที่แท้ทรูไม่ได้อ้างอิงอันนี้คือเกาหลีเกาหลีเกาหลีตั้งแต่ชื่อแล้วเกาหลีใช่
ใช้จริงด้วย เพราะ
เพราะว่าเพื่อนจ้าง
ยังไม่แกะเลย
เพื่อนจ้างอืม ใช้มานานแล้วกันแดดที่จริงใจ ใช้แล้วหน้าไม่วอกไม่ลอยไม่ไม่เทาไม่มันไม่อึงลึง นี่กันแดดตัวนี้นี่ ทาแล้วไม่อึงลึงพึ่งวึ่ง ทาแล้วไม่ใช่แบบนี่อันนี้คือ นี่ แต่แม่แซมตัวเล็กนี่ อย่าลุกขึ้นเด้งเด้อท่าน
กันนะคะ
มอบแด่เธอแด่เธอและดอกแค อะไรคือพึ่งวึ่ง นิยามภาษาไทยเร็วมาเดี๋ยวพึ่งวึ่งแปลว่าภาษากลาง
จึงเกิน
ชัดเจน อ่า
ไม่นะ
จึง
มันมันเป็นมันเป็นลบ
พึ่ง มันเป็นลบไปแม่ถ้าจึ้งมันคือดีนะ
มันไม่บวกอืม
พึ่งวึ่งคือแบบ
เกินเบอร์แบบ
เฮ็ดพึ่งวึ่งอยู่อีนี่ก็ได้ เฮ็ดพึ่งวึ่ง
น่ากลัว
อืดหรอไม่อืด
บอ
พึ่งวึ่ง
เออมัน
พึ่งวึ่งคือไม่เล็กนะแต่ใหญ่นะ
ปรากฏแบบฉับพลันใหญ่ๆแล้วก็น่ากลัว
ที่พลังลบที่ที่ไม่ได้ชมแต่ว่า
ใช่ บุ้ม
ใหญ่บ้านหรออย่างนี้หรอ พึ่งวึ่ง โอ้ยอย่าในเฮ็ดพึ่งวึ่งอยู่
อ่ะถ้าสิบอกเป็นไทยเอา
โอ้ยอีนี่
เบอร์เรอ
เบอร์เริ่มเธอเบอร์เริ่ม
เบอร์เริ่มเทิม
อีกคันหนึ่งเบอร์เริ่มเบอร์เทิมอย่างก่อนมันมี
เบอร์เริ่มเทิมเบอร์เริ่ม เบอร์เรอ
เริ่มเบอร์เทิม
เบอร์
ใหญ่เบอร์เรอ
เบอร์เริ่มเบอร์เทอร์เหรอ
แต่มันก็ยังมันก็ยังภาษาใจเขาแบบกว่าพึ่งบึง
เอ๊ะ โอ้ยอีนี่เบอร์เริ่มเบอร์เทอร์
พึ่งบึงมันมากกว่านั้น
พึ่งพึ่งคล้ายๆเพื่อเบอร์ไหมคล้ายๆกันแหละ
ไหน
เพราะว่ามันบาน
เพิ่มเพิ่มไปว่าอะไรอีกบ้าง
มันบานเพอเวอร์
เฮ็ดเพื่อเบอร์ พิกัดที่ที่ผมอยู่ที่ไหนบอกฉันที โอ้ยพี่น้องบรู
เดี๋ยว
ยังก่อน
ที่ที่ผมอยู่คือมาใส่
ทำไม สำหรับ สำหรับที่สำหรับที่รีดผมนะคะ
อ่า ย่อนี้คือ
นี่ค่ะเป็นยี่ห้อนี้นะคะที่ใช้หนีบผมนะคะเราจะใช้อันนี้หนีบผมนะคะใครที่อยากได้นะคะกดตะกร้าเลยค่ะอันนี้หนีบผมได้ค่ะ โรยแป้งโรยแป้ง
โอ้กูเมื่อย
ให้รีวิวอะไรอีกบอกว่า
แล้วใช่เราคุยอะไรตีจะมาตี อย่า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 เห็ดเขาว่า โตอินนะครับ เป็นคำอุทานที่ไม่มีความหมายภาษาไทยครับผม เจ็บเริ่มเทิมอีนี่อีสิบอก เพื่อเวอร์คือเริ่มเทิมเนาะเพื่อเวอร์นะ
อืม
อืมอันนั้นคือเพื่อเวอร์
ไม่ได้ลบมากไม่ได้เป็นคำด่าแต่อัน
อุ้ยงามเนาะเฮ็ดเพื่อเวอร์อยู่ก็โอเค
พึ่ง อืม
โอ้ยอีนี่งามเนาะเฮ็ดพึ่งบึงอยู่มันก็ไม่ได้ไม่เข้ากันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้ว เจ็ดสิบเก้าบาท คิดถึงพี่ ก็อย่าลืมกดตะกร้าให้หน่อยนะคะเพราะว่าสินค้าเรามันมีจำกัดจริงๆ ขอสองแสนหัวใจได้ไหมพี่ มาเดี๋ยวทำไมเป็นตัวเล็กๆลงไปทำอะไรมา
เพราะว่า เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะสำหรับใครที่ถามกันเข้ามาค่ะว่าทำไมตัวเล็กลงนี่ค่ะ
ดม
ดมวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เมื่อไหร่เราหิวนะคะเราก็ดม เมื่อไหร่เราหิวข้าวเราก็ดมค่ะ
จบละ บอสเห็นคลิปใคร บอสเห็นคลิปใจอย่างเงียวบอสัน เห็นอยู่นะ
เบนส่งใช่
เขาไม่กล้าจะพูดอะไรเยอะเพราะว่ามันก็โอ้ย